วันนี้พามากินน้ำแข็งใส วันนี้ร้อนร้อนมากเลย กินน้ำแข็งใสกันดีกว่า
ป้าลุงมะละกอนะจ๊ะ ใส่ปลาร้าไหมจ๊ะ
อันนี้เครื่องน้ำแข็งใสจะมีเม็ดแมงลัก อันนี้สับปะรดเชื่อมใช่ไหม น้ำมันเชื่อม
สับปะรดอย่างเดียวนะคะพี่15 20จ้ะ
เฉาก๊วย อันนี้ลูกชีส
น้ำแดงนมได้นะพี่10 บาทจ้ะ
อันนี้
เป็นเปลวมันป่ะ
น้ำเชื่อมใส่
เป็นเปลวมัน
ดอกมะลิเนาะ
เอามาคั่ว
และนี่ก็ข้าวโพด อันนี้เขาเรียกขนมอะไรเนี่ย
นมได้นะพี่ ขนมสามเหลี่ยม
ขนมสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้ปีโป้ อันนี้ขนมปัง มีน้ำแดง น้ำเขียว ถ้วยละ15 20รอน้ำแข็งใสกันจ้า อันนี้ แม่ค้ากำลัง ใส่น้ำแข็งแล้ว อันนี้ถ้วยละ20 บาท สามอย่าง20แล้ว15 บาทนี่กี่อย่าง
สองอย่างจ้ะ
สองอย่างเหรอ อ๋อ ใช่ไหม อันนี้ใส่น้ำแดงไม่เอานม ใส่น้ำแดงเข้าไป ก็มีผึ้งวิ่งนะจ๊ะ ผึ้งบินว่อนเลย ใส่ถุงด้วย นี่แม่ค้า ร้อนมาก และแล้วนี่ก็คือน้ำแข็งใสน้ำแดง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า